มีกี่อันนับใหม่ นับใหม่เร็วๆ
1, 2, 3, 2,
ลูกทำอะไร ทำตุ๊กตาหิมะเหรอคะ ทำตุ๊กตาหิมะเหรอคะ แดดดีมากเลยวันนี้นะ
Titta!
โอ้ยมันแข็งแล้วลูกดึงไม่ขึ้นเลย แข็งดึงไม่ขึ้นเลยเหรอคะ
Wow!
ว้าว ทำจมูกปากตาให้เขาด้วย เนาะ มาม่าดูอยู่ค่ะ โอ้ เสียบไม่ได้ลูกมันแข็ง มันเป็นน้ำแข็งแล้ว อ๋อพยายามมาก ฮะ โอ้ยระวังล้มลูก ดึงไม่ได้แข็งมาก หิมะกลายเป็นน้ำแข็ง อย่าออกมาเล่นข้างนอกคอมาม่าบอกว่ามาม่า go out มาม่าไปข้างนอกเป็นว่า กิ้งแหมนแข็ง ดึงได้ด้วย โอ้ใหญ่จังเลย แดดดีมากเลย อาณาจักรจัสมิน <laughs> กาเหรอลูก กาลองกากากา จัสมินใครมาทิตาได้ไปมาได้ พ่อมาแล้ว ป๊าป๊ามาจากทำงานซื้อของมาด้วย
Oj, har du hittat en pinne? Ja, titta. En cykel. Mm. Cykel där. Ja.
Hon ser en annan person, hon säger pappa. De kommer hit.
Vad är det här?
Pappa!
Jaså. Alltså, busing. Mm. Busing.
ทักคนผิดเอิ้นคนอื่นว่าพ่อ <laughs> ป้าขึ้นบ้าน